แชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดย AIS สี่จี Advanced สี่จี ที่เร็วที่สุดจาก AIS สวัสดีครับพบกับผมรุจิวัฒน์ตระกูลทองนะครับในช่วงแชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์กับ AIS ครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงโรคที่มาพร้อมหน้าฝนนะครับหลายคนคงจะนึกถึงโรคฉี่หนูใช่ไหมล่ะครับเพราะโรคชนิดนี้ชอบน้ำเอามากเลยนะฮะยิ่งถ้าเราไปเดินลุยน้ำลุยโคลนโดยที่ไม่สวมอุปกรณ์ป้องกันแล้วแล้วก็นะครับอาจจะทำให้ติดเชื้อนี้ได้ทันทีเลยนะครับและล่าสุดนะครับก็มีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจกันอีกแล้วละครับเมื่อมีนายแพทย์ท่านหนึ่งได้ออกมาให้ข้อมูลว่าการดื่มน้ำอัดลมโดยตรงจากกระป๋องมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคฉี่หนูเฮ้ยเรื่องนี้มันจริงเหรอเนี่ย
เชื่อนะครับ เชื่อครับ
เพราะอะไรเราถึงเชื่อ
เพราะว่าบางทีที่เก็บไว้ตามโกดังอาจจะมีหนูฉี่และเลอะตรงฝากระป๋องได้ครับ เพราะถ้ากินเข้าไปก็คงเป็นโรคครับ เชื่อครับผม
ก็เชื่อครับ เพราะว่าเคยได้ยินข่าวมา
ข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าเหมือนเป็น มีโอกาสที่ คือพวกกระป๋องพวกเนี้ยมันเก็บในโกดัง มันก็มีโอกาสที่จะมีหนูมีสัตว์อะไรพวกนี้เข้าไปได้ครับ
เพราะว่าเหมือนกับเวลาที่เราไปเห็นภาพมาว่าเวลาเขาขนส่งเรื่องของพวกน้ำอัดลมเป็นกระป๋องพวกเนี้ยมาครับมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดอะครับแล้วก็แบบว่าเวลาเขาวางอยู่หรือว่าเดินทางมาเนี่ยมีโอกาสที่แบบพวกหนู แมวแมงสาบไปไต่พวกแบบว่าตามพวกตัวขอบของกระป๋องได้เลยว่าถ้าเกิดปลอดภัยจริงๆน่าจะเป็นแบบว่าเอาหงอดทานดีกว่า จะได้แบบว่าไม่เสี่ยงต่อโรคภัยพวกนี้ด้วย
โรคเลปโตสไปโรซิสหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าโรคฉี่หนูนะครับมักระบาดอยู่ในช่วงฤดูฝนหรือในที่ที่มีน้ำท่วมขังโดยสัตว์ที่แพร่เชื้อโรคชนิดนี้ก็คือหนูนั่นเองครับโดยโรคนี้สามารถติดต่อได้สองช่องทางคือ หนึ่ง การสัมผัสหรือถูกสัตว์ที่มีเชื้อกัดเข้าที่ร่างกายและ สอง การกินน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคนี้เข้าไป แต่ล่าสุดนะครับได้มีนายแพทย์ท่านหนึ่งออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคฉี่หนูว่าผู้ที่นิยมดื่มเครื่องดื่มกระป๋องที่เปิดฝาแล้วเทน้ำใส่ปากโดยตรงมีโอกาสเสี่ยงได้รับเชื้อโรคฉี่หนูเนื่องจากลักษณะของการเก็บเครื่องดื่มโดยทั่วไปจะวางกระป๋องในแนวตั้งฝาที่เปิดจะอยู่ด้านบนซึ่งหากเก็บไม่มิดชิดนะครับอาจมีหนูไปฉี่รดบนฝากระป๋องก็เป็นได้ โดยเรื่องนี้ทางด้านนักวิชาการชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข้อมูลในทางตรงกันข้ามว่าโรคฉี่หนูที่ระบาดติดมากับกระป๋องน้ำอัดลมนั้นเป็นเพียงแค่ forward mail ที่แชร์กันมาผิดๆโดยไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับและหนำซ้ำยังระบุด้วยว่าหากหนูไปฉี่ไว้บนกระป๋องและปล่อยเชื้อไว้จริงฉี่ของหนูก็จะแห้งและไม่สามารถติดเชื้อได้จากการกินหรือสัมผัสกระป๋องอย่างแน่นอนครับ
โรคฉี่หนูเนี่ยเป็นโรคที่ระบาดในช่วงหน้าหน้าที่เป็นฝนตกเยอะๆน้ำท่วมนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียโรคชื่อเลปโตสไปโรซิสนะครับปกติแล้วเนี่ยมันไม่ได้จะติดมากับเรื่องของการที่กินน้ำอัดลมไปกระป๋องนะครับจริงๆเป็น forward mail ที่มีมาหลายปีแล้วนะครับอ้างว่ามีหนูวิ่งตามกระป๋องน้ำอัดลมแล้วฉี่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปกินแล้วเดี๋ยวจะรับเชื้อไปด้วยนะครับในโลกความจริงก็คือว่าถ้าบังเอิญมีหนูมาฉี่ทิ้งไว้จริงๆเนี่ยครับพอฉี่มันแห้งไปเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็จะตายไปเองจริงๆสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าคือการที่ไปไปเดินย่ำน้ำท่วมนะครับถ้าเรามีแผลที่เท้าเรานะครับหรือว่ามีลักษณะของการที่ไปย่ำในโคลนนะครับและมีโอกาสที่เกิดแผลขึ้นได้เนี่ยเชื้อพวกนี้ก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ค่อนข้างง่ายครับ
แม้ว่าโรคฉี่หนูที่ระบาดติดมากับกระป๋องน้ำอัดลมนั้นจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโรคนี้ก็ยังอันตรายและต้องระวังให้มากอยู่ดี เพราะอาการของผู้ที่ติดเชื้อฉี่หนูนั้น ส่วนใหญ่จะแสดงผลเฉลี่ยประมาณ สิบ วันหลังจากติดเชื้อ และเมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดหัวรุนแรง ตาแดง ท้องเสีย หรือบางรายอาการรุนแรงถึงขั้นตับและไตวายจนเสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ
ในช่วงที่มีหน้าน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็คือระวังเรื่องการที่ไปเดินย่ำน้ำท่วมหรือว่าต้องระวังในการใส่รองเท้าถ้ามีรองเท้าบูทได้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าในแผลได้แม้กระทั่งการกินน้ำนะครับที่มากับน้ำท่วมเนี่ยโอกาสที่มีเชื้อนี้ติดมาด้วยก็มีเป็นไปได้ฉันก็ต้องกินน้ำที่ต้มสุกเรียบร้อยนะครับ
แม้โล่งอกไปทีนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายอย่างเราๆใช่ไหมครับที่การดื่มน้ำอัดลมโดยตรงจากกระป๋องนั้นเป็นเรื่องที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรครับก็ควรทำความสะอาดบริเวณปากกระป๋องสักนิดนึงครับเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกอื่นๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา คราวนี้ก็ดื่มได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการดื่มน้ำอัดลมโดยตรงจากกระป๋องมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคฉี่หนู ข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องไม่ต้องแชร์ครับ ขอขอบคุณ AIS สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก AIS